อย่างเงี้ย
เขาอาจจะชอบนอนแบบที่แคบๆอะไรอย่างเงี้ย
พอดีตัว
แล้วหม้อมันก็เย็นๆพอดีด้วยไง
แล้วอยู่ดีมันร้อนฟืบขึ้นมาเลย
โอ้โห
ตกใจ
เกือบตายในกองเพลิงแล้วไหม่ล่ะอ่ะเดี๋ยวพักครู่เดียวช่วงหน้าชวนคุยทุกคนเลยคุณผู้ชม
ฮะ
เพราะว่าคิ้วคือมงกุฎของใบหน้า สักไปสักมากลายเป็นคนสี่คิ้วได้ยังไงคะ
อืมทำไมอร่อยขึ้นกว่าเดิมอีกอะ
เนี่ยเนสกาแฟ Blend and Brew สูตรใหม่ หอมขึ้น กลมกล่อมขึ้น You make me feel so good
เนสกาแฟ Blend and Brew สูตรใหม่
สูตรเนี้ยลองแล้วรักเลย
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
บำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต บำรุงประสาท เฮโมวิต ยาบำรุงร่างกาย เม็ดสีแดง อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เบนโตะรสซอสพริกขั่วหมึกย่างหอมกลิ่นพริกขั่วสุดเข้มอืมร้อนแรงจริง เบนโตะอร่อยเด็ดเผ็ดจากทะเล
เปลี่ยนทุกเส้นทางของคุณให้เร้าใจกว่าเดิม ด้วยเทคโนโลยี e-power ใหม่ ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์
ประสบการณ์ใหม่ คันนี้ใช่เลย New Nissan Kicks e-Power
อามาริน Baby and Kids Fair ยิ่งใหญ่กว่าทุกครั้งช็อปแหลกเพื่อแม่ลูก ครบ ถูก ดี ลดจัดหนักไม่มีกั๊ก สี่ วันรวด ยกขบวนสินค้าแบรนด์ดังดิวสุดโดน ยิ่งช็อป ยิ่งคุ้ม รับสิทธิพิเศษเพียบ พร้อมกิจกรรมแสนสนุกสุดสร้างสรรค์ สุขใจคุณลูก ถูกใจคุณแม่ จัดหนักจัดเต็มแน่นอน วันที่ แปดถึงสิบเอ็ด กันยายนนี้ฮเก้าสิบแปดถึงเก้าสิบเก้า ไบเทคบางนา สอบถาม ศูนย์ แปด ห้า หก หก หนึ่ง สี่ หก สอง แปด จัดโดยอมรินทร์กรุ๊ป
ร่างกายต้องการอาหารทุกวัน Nestle Health Science Boost Optimum ดื่มเพื่อเสริมสารอาหารเพิ่มเติมจากมื้อปกติ สร้างมาเป็นอาหารสูตรครบถ้วน สร้างให้มี หก สิ่งน่ารู้ในหนึ่งแก้ว สร้างสุขดื่มทุกวัน Nestle Health Science Boost ช่วยให้แข็งแรง
หอมหอม นุ่มนุ่ม
ใหม่ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มอัลเตอร์ไมล์อ่อนละมุนยาวนานจากสารสกัดธรรมชาติ เผยความสดใสที่ซ่อนในตัวคุณ
พร้อมถ่ายครับ
ใหม่ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มอัลเตอร์ไมล์ by เบบี้ไมล์
เบนโตะรสซอสพริกขั่วหมึกย่างหอมกลิ่นพริกขั่วสุดเข้มอืมร้อนแรงจริง เบนโตะอร่อยเด็ดเผ็ดจากทะเล
สนับสนุนโดยแอสตาคิวมินสองสิ่งในขวดเดียวแอสตาแซนทินหกมิลลิกรัมและขมิ้นชันจัดจำหน่ายโดยอ้วยอันโอสถ โครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ
หกโมงสี่สิบเก้านาทีพาคุณผู้ชมตามเรื่องความสวยความงามกันหน่อยค่ะยุคนี้เทรนด์นี้สมัยนี้ตามทันกันหรือเปล่าโดยเฉพาะในช่วงที่เราใส่หน้ากากอนามัยกันเนี่ยคุณผู้ชมการสักคิ้วเติมสีคิ้วบูมมากเลยนะ
อืม อืม
คือแบบว่าเป็นร้านเนี่ยเกิดขึ้นเพียบเลยแต่ละร้านก็เติมกันได้ราคาเนี่ยก็มีหลากหลายตั้งแต่แบบหลักพันไปจนถึงหลักหมื่นด้วยนี่แอบเปิดโชว์วันนี้มีน้องลิซ่าไงคุณผู้ชมต้องมีหน้าม้ามาด้วยคิ้วที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเดี๋ยวของดิฉันเนี่ยเติมเหมือนกันเดี๋ยวแอบเสริมประสบการณ์ให้เหมือนสาวคนนี้อยู่นิดหนึ่งแต่ทีนี้สาวคนนี้เธอน่าเห็นใจกว่าดิฉันมากเลยค่ะคุณผู้ชมเธอ
อืม อ๋อเหรอฮะ